ม
แล้วมากินดีม่อนอ่ะ
ครับ
แอรู้สึกว่าหนึ่งตอบโจทย์แอหนึ่ง ไม่กินจุกจิก ระบบขับถ่ายดี
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ฟิตเนส One on One กับมาต้อยแล้วก็
ผมเอกครับผม
ครับผมอาจจะใส่แมสเนาะอาจจะจำกันไม่ได้
นะครับ
วันนี้เนี่ยเรามีแขกสุดพิเศษของเรานะครับผมเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของดีม่อนตัวจริง
ครับผม อ่า
นะครับผมมาพูดคุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับกับคุณอ้อแอนะ
ครับ ครับผม
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
ค่ะสัวัสั
บ
บ
ดีค่ะสวัสดีค่ะชื่ออ้อแอค่ะเป็นลูกค้าดีม่อนมา4 เดือนนะคะตั้งแต่เดือนมกรานะคะถึงณปัจจุบันนี้นะคะเมษาพฤษภา
ครับผม อ่า อ่า
นะคะ
ครับ
ก็ happy นะคะแล้วก็ ดีใจค่ะที่จะได้เจอดีม่อน
แล้วขอถามหนึ่งอย่างครับตอนนี้คุณแอ้ทำธุรกิจอะไรครับผม
ค่ะ อ๋อแอทำธุรกิจส่วนตัวค่ะทำ
อ๋อ
ครับ
ธุรกิจส่วนตัว
แสดงว่าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเวลาในการออกกำลังกายก็ต้องมีมากอยู่แล้วใช่ไหม
ก็มีบ้างใช้คำว่ามีบ้างแต่จะต้อง
อ่า
manage เวลาให้ได้นะคะ
อ๋ออันนี้ถูกต้องเลยอันนี้สำคัญนะ
ต้อง manage เวลาให้ได้
วันนี้นะ list คำถามมาเลยนะอยากถามคุณแอ้เลยนะครับคำถามแรกเลยอยากถามว่าเคยน้ำหนักมากสุดกี่กิโลครับ
ได้ น้ำหนักมากสุดนะคะอยู่ที่65นะคะ
ครับผม อืม
ใส่กางเกงไซส์ XL
ครับ
นะคะอันนั้นพีคสุดแล้วค่ะในชีวิต
อ่าอ่ะแล้วตอนนี้ก่อน
ตอนนี้ไซส์ M L 26
โอ
ครับ
น้ำหนัก
้
57ค่ะ
อืมและ
ผมเดี๋ยวขอย้อนกลับไปก่อนว่า
อ่า
ตอนที่พี่อ้อแอน้ำหนักตัวมากหรือตอนที่อ้วนเนี่ยพูดตรงๆเลยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
โหรู้สึกแย่นะรู้สึกแบบไม่ดี รู้สึกแย่ ร่างกายอ่อนเพลีย
ครับ
ครับเพลียง่ายเนาะ
หนึ่งนะคะเพลียง่ายต้องนอนกลางวัน
อ๋อ
อืม
ต้องทานขนมหวานตอนเย็น
อ่า
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่อ้อแอหันกลับมาดูแลตัวเองแล้วก็กินโปรตีนดีม่อน
เออ
หนึ่งรู้สึกว่า ตัวเองอายุเยอะ
ครับ
ไม่สวย
อ่า
ครับ
ใส่ชุดว่ายน้ำไม่ได้
อ่า
ใส่ชุดอะไรแล้วก็รู้สึกแบบรู้สึกแก่กว่าวัยอ่ะ
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ครับ
นะคะไม่มีความไม่มีออร่าเลยอันนี้คือสิ่งสำคัญสำหรับผู้หญิง
อ่า ครับผมครับ
ประมาณนั้น
ก็เรียกได้ว่าต้องมีแรงบันดาลใจก่อนเนาะก่อนที่จะมาออกกำลังกายส่วนพี่แอนเนี่ยก็หาแรงบันดาลใจ
อ่า ถูกต้อง
ใช่ค่ะแรงบันดาลใจ
นะครับผมแล้วคุณแอ้มารู้จักดีม่อนได้ไง
แอมมารู้จักดีม่อนเพราะว่าแอมมารู้จักกับคุณเอกก็คุณเอกเนี่ยค่ะ
อ่า
แอมมาฟิตเนส
ครับ
แอมเดินเข้ามาแอมก็ คุณเอกอ่ะให้อกไก่ปั่นแอกิน
อ่า
แล้วแอก็เลยถามคุณเอกว่าคุณเอกมี โปรตีนตัวไหนแนะนำแอบ้าง
อ่า
เพราะว่าแออยากเปลี่ยนโปรตีน
อ่า
เพราะว่าตอนนั้นเรารู้สึกแบบกิน แล้วมันไม่ได้ประโยชน์พอที่เราจะ เสียเงินซื้อ
อ่า
อ๋
รู้สึกว่ามัน
เข้าใจครับ
อครับ
budget ในการต่อเดือนอ่ะมันแพงไป
อ่า ครับผม
นั่นแหละคุณเอกก็เลยให้ดีม่อนนะคะให้ดีม่อนพี่ไป5 วัน
ครับ
แล้วก็คุณเอกก็ แนะนำเพจให้ไปซื้อกับดีม่อน
ครับ
อา
แล้ววันนั้นก็เลยเจอกับคุณม่อน
อ๋อพอย้อนเข้าไปอีกนิดนึงพี่แอตอนนั้นพี่แอรู้สึกตัวตอนไหนครับว่าตอนนั้นตัวเองแบบเฮ้ยน้ำหนักขึ้นแล้วต้องลดแล้วรู้สึกตัวได้ตอนไหน
ก็เลยลองสั่งมากินดู รู้สึกตัวช่วงโควิดซีซั่น2
ซีซั่น 2เพราะ
อืม
ซีซั่น 2
ว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่น้ำหนักตัวเยอะหรือว่าคนที่เขาไม่ค่อยออกกำลังกายเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรู้สึกตัวเนาะว่าตัวเขาอ้วนเท่าไหร่
ใช่
ใช่
เขาจะกินต่อเนื่องแต่
ถูก
ค่ะ
พี่แอเนี่ยรู้สึกตัวช่วงไหนครับ มี moment ไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วทำไมพุงมันใหญ่จังอะไรตอนอย่างเงี้ย
ไม่ได้ละ
อุ๊ยตอนนั้นนะถึงจะพุงใหญ่ก็หาเสื้อไซส์ใหญ่ใส่
คือเราจะไม่มองว่าเราอ้วนเลย
ไม่มองว่าเราอ้วน
จะไม่มองเลย
เออๆ
เรายังสวยอยู่เราส่องกระจกอุ๊ยเรายังสวยอยู่
อา ครับผม
หารู้ไหมว่าเราไม่ได้ออกไปเจอคนภายนอก
ครับ
เราไปเจออีกคนหนึ่งแล้วบอกอุ๊ยทำไมแก่อย่างเงี้ยอ้วนก็อ้วน
นี่ไง คนอื่นคือกระจกสะท้อนให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะต้องหันกลับมาดูแลตัวเองแล้ว
ใช่ ถามว่าเราโกรธไหมไม่ได้โกรธนะแต่กลับเป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกว่า
เออ เป็นแรงผลัก
หุย
เป็นแรง
ดัน
เขาอายุ56แล้วเขายังดูดีอยู่เลยอ่ะ
ฮึดเนาะ
อานะครับผมอาแล้วทำไมถึงเลือกเป็นโปรตีนพืชจากดีม่อนครับ
ทำไมถึงเลือกล่ะคะกินแล้วรู้สึกดีหนึ่งเลยนะ
ครับผม
ครับ
สองกินแล้วท้องไม่อืด
อา แล้วก่อนหน้าเนี้ยเคยทานยี่ห้ออื่นมาแล้วใช่ไหม
เยอะ
ไม่ต้องบอกชื่อยี่ห้อก็ได้
อาไม่ต้องบอกชื่อยี่ห้อ
เยอะเยอะ
เคยมากี่ยี่ห้อลองนับดู
ไม่ต่ำกว่า4 4 5
ไม่ต่ำกว่า
อืม
ต้องมี
สี่แบรนด์
ใช
แบรนด์ในท้องตลาด่เลย
นะครับ
อันดับต้นๆก็มี
อ๋อ
อันดับต้นๆก็มีถามว่ากินบางตัวท้องอืด
ครับ
ครับ
ท้องอืดแล้วก็ แต่มันก็ยังมีกินจุกจิกเช่นยังตอนบ่ายก็ต้องมีของหวาน
อายังติดโมเมนต์นั้นอยู่ครับผม
ยังติดหวานยังติดโมเมนต์หวาน
อา
แล้วก็เหมือนที่บอกก็คือกินไป
อา
12กรัมแต่ราคา อันนี้เราขอคุยเรื่องราคามัน
มัน
อาๆ
ไม่คุ้ม
ครับผมไม่คุ้ม
อ๋อ
มันไม่คุ้มอย่างสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ย เทรนเนอร์บอกให้กิน 1.5
อา
ครับ
ถึง2 ต่อน้ำหนักตัวแต่สกู๊ปหนึ่งอ่ะ40กว่าบาทอ่ะ
ครับ อา อา
แต่วันหนึ่งเราต้องกินกี่สกู๊ปอ่ะ
ถึงจะถึงกำหนดที่เทรนเนอร์ให้กิน่เนาะอาครั่บผม
ถูกใช ใช อะไรประมาณนั้น
อืม
แล้วมากินดีม่อนอ่ะ
ครับ
แอรู้สึกว่าหนึ่งตอบโจทย์แอหนึ่ง ไม่กินจุกจิก ระบบขับถ่ายดี
อา
ครับ
อันเนี้ยไม่กินจุกจิกระบบขับถ่ายดี ช่วงบ่ายไม่หิวอาหารหวาน
อา
ไม่กินของหวานเลยไม่แตะเลย มีบ้างแต่ไม่ได้แบบเยอะเหมือนเมื่อก่อนอันเนี้ยสำคัญแล้วก็ ผิวสวย เล็บยาวขนตายาว
อ๋อ
ผมดี
อันนี้เดี๋ยวขอถามก่อนพี่แอ้กินตัวไหนไปบ้างเนี่ย
อา
หนึ่งก็มีโปรตีนในตัวฝาแดง
อา
ฟ้าแดงมัลติแพลน
ครับผม
ครับผม
สองแล้วก็มี211แล้วก็มี
211ครับ
โปรตีนไข่ขาวบ้าง
อา
อ๋อมีไข่ขาวด้วย
แล้วก็
ครับ
MCT ทานทุกตัว
ทุกตัวคือของดีม่อนหมดเลยเท่าที่ฟังมานะครับอา
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ MCT ทานทุกตัวแต่ตัวฝาแดงกับคอลลาเจน
ครับ
ไม่เคยขาดเลย ก็คือ
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งไปเลยตื่นเช้ามาต้องกิน
ใช่ก็คือทำตามที่คุณม่อนแนะนำเลยไม่ว่าตื่นเช้ามาเนี่ยท้องว่างมันจะดูดซึมได้ดีแล้วก็
ใช่ไหมครับ ถูกต้อง
เช็คโปรตีนกินคอลลาเจน
อา
ทุกวันไม่เคยขาด
ครับผม
ตั้งแต่รู้จักดีม่อนมานะถึงปัจจุบันนี้ไม่เคยขาดเลยสักวันเดียว
อันนี้จะถามอยู่นะครับว่าชื่นชอบตัวไหนของดีม่อนก็คงไม่ต้องถามคำตอบอะเนาะคุณแอฟพูดมาหมดแล้วว่า
ใช
ชอบทุกตั่วเนาะใช่
ใช่ใช่ยิ่งไอตัว MCT ตอนออกกำลังกาย
อา
ขอถามทริคหน่อยได้ไหมอะกินยังไงบ้าง
ใช่
ใหม่ๆแรกๆแรกๆกิน2ช้อน
ครับผม อันนี้ตัวไหน
MCT สีเขียว
MCT สีเขียวครับผม
กินตัวแรก2ช้อนแล้วรู้สึกแบบ นอใจมันสั่น
อา
คอแห้ง
ครับ
ออกกำลังกายรู้สึกแบบเหงื่อมันออกเยอะอ่ะ
อา
เหมือน energy มันเยอะเกินไปอ่ะเราพลังเราไม่พออะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆๆๆครับครับ
ก็เลยเปลี่ยน
อา
ก็เลยเช็คมาใส่ขวดน้ำแล้วก็
ครับ
อะฮะ
ค่อยๆจิบเรื่อยๆ
อ๋อนี่ไงข้างๆตัว
นี่ไงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เลย
อ๋อ
แล้วก็ไม่มี side effect ในการนอนอันนี้เพราะว่าแอร์ก็เป็นคนมี
อา
side effect ถ้ากินช่วงเย็น
ครับ
ตอนนี้ไม่มีนะคะค่อยๆจิบไปเรื่อยๆหรือไม่แบบไม่กึบทีเดียว
ครับผม
อะไรประมาณนั้น
อา
อะ
อา
ต่อมานะครับก็คืออยากจะรู้นะครับแรงบันดาลใจของพี่อ้อแอ้ว่า
ครับผม
แรงบันดาลใจอะไรที่เป็นกลไกสำคัญในการเปลี่ยนให้พี่แอ้เนี่ยหันมาออกกำลังกาย แทนการอดอาหาร
อา
ส่วนใหญ่ผู้หญิงอาจจะชอบอดอาหารแล้วไม่ออกกำลังกาย
ถูกถูก
แรงบันดาลใจนะคะก็คือ อยากเป็นคน45แล้วยังสวยอยู่
หุ่นยังเป๊ะอยู่อ้อๆ
50 แล้วยังอยู่ ใช่ อยากรู้สึกแบบอยากมายิมมากกว่าที่จะไปโรงพยาบาล
ครับ อืม
อันนี้สำคัญ
อันเนี้ยเป็นเคล็ดลับที่คนมีเงินก็ทำไม่ได้นะเพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองถูกต้องไหมคุณแม่
อา อาถูกต้อง
อยากใช้ชีวิตแบบเนี้ยค่ะคือ เช้าทำงานบ่ายทำงานเย็นมายิม หรือศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจจะปาร์ตี้กับเพื่อนมีแรงที่จะทำอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆอันนี้คือ
ครับผมอา
มีคุณภาพชีวิตที่ดี
แรงบันดาลใจใช่
สุดท้ายก็ อยากให้พี่อ้อแอ้ฝากถึงคนดูทางบ้านหน่อยเกี่ยวกับโปรตีนของดีม่อน
โปรตีนของดีม่อน ถามว่าสำหรับตัวแอ้นะถามว่าดีไหมอันนี้แอ้ให้เต็มร้อยเลยว่าดี
อา
100% นะคะดี 100% แอ้เจอกับตัวเองนะคะ1กินกับตัวเองเจอกับตัวเองเจอกับครอบครัวตัวเอง
ครับ
อา
อันนี้สำคัญ คือแอ้กินคนที่บ้านกินหลานกินแฟนกิน
โอ้โฮ
นะคะแอ้ให้คนที่อยู่รอบตัวแอ้กิน
ดีม่อน Family
แล้วทุกคนจะทักแอ้ว่า
จริง
ผิวใสขึ้น สวยขึ้นแล้วก็ดูสุขภาพดีขึ้น
อืม
แต่น้ำหนักตัวเราก็ยังอยู่เท่าเดิมนะอันนี้เราบอกก่อนถามว่ากินดีม่อนไม่ กินดีม่อนลดความอ้วนได้ไหมลดได้ถ้าคนที่คุมโภชนาการแบบ IF แบบเป๊ะๆๆๆเลยนะ
อา
อาครับ
อันนั้นแอว่าน่าจะเห็นผลมัน 100% แต่สำหรับแอ happy มาก happy จริงๆอันนี้ happy จริงๆ
แต่เอกมั่นใจว่ามันได้มากกว่านี้ด้วยความที่คุณแอ้ค่อนข้างที่เป็นคนที่มีระเบียบวินัยด้วยในการจัดการเรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกายด้วยนะครับและที่สำคัญอ่ะที่คุณแอ้พูดไปเกริ่นรอบแรกอ่ะรู้สึกดีนะตอนที่ว่าคุณแอ้ทานอาหารเสริมมาแล้วกว่า 4-5 ชนิด แต่มาอยู่ที่ดีม่อนณวันนี้มาอยู่ที่ดีม่อนแล้วสามารถเปรียบเทียบได้ใน4แบรนด์5แบรนด์ก่อนหน้านี้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผมใช่วันนี้รู้สึกดีเป็นเกียรติมากนะครับได้มาสัมภาษณ์คุณแอ้เป็นคนที่
อืม
ใช้กินผลิตภัณฑ์ของดีม่อนจริงๆ
ใช่ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่แอมากนะ
ใช่
ค่ะ
ครับสวัสดี
ใช่ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ครับ
อ่า
ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมติดตามข่าวสารนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ที่หน้าเพจดีม่อนโปรตีนพืชเพื่อสุขภาพได้เลยนะครับ
ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะผมพี่เอกแล้วก็คุณน้อยแอครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบา
ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย